ชีวิตเมียฝรั่งค่ะ ออกไปทำงานแต่เช้าเลย ตอนนี้7:15แล้ว เดี๋ยวจะลงไปที่ลานจอดรถนะคะ ตรงนี้ก็เป็นลิฟต์ค่ะ กดไปที่การาจชั้น-2เลยนะคะ เดียว นี่รถของเราค่ะ เข้าไปในรถแล้วนะคะ ในการาจไม่มีใครเลย มีเราคนเดียวนะคะเพื่อนๆ ไปทำงานแล้วค่ะ เสร็จงานจากการมาช่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าคนชราแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ชีวิตเมียฝรั่งในต่างแดนก็จะเดินไปที่รถค่ะ มาที่รถแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะสตาร์ทรถกลับบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ เสร็จจากงานก็มารับลูกที่บ้านแล้วก็ขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนนะคะเพื่อนๆ เมื่อถึงโรงเรียนแล้ว เมื่อถึงโรงเรียนของลูกแล้วนะคะ แม่ก็จะขับรถไปทำงานต่ออีกที่หนึ่งค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตของเรา ทำงานเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปรับลูกที่โรงเรียนแล้วก็ไปส่งลูกที่สถานีรถไฟนะคะ เพราะว่าลูกมีนัดกับหมอ เขาจะต้องนั่งรถไฟเพื่อไปหาคุณพ่อนะคะ คุณพ่อจะพาลูกไปหาหมอค่ะ และนี่ก็คือสถานีรถไฟในเมืองที่เราอยู่นะคะ ติดกับเขตสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ นี่คือรถไฟป้ายที่จะไปคอนสตานนะคะ และแล้วก็กลับมาถึงบ้านนะคะ เพื่อนๆ นี่ก็คือเครื่องล้างจานนะคะ ขับรถมาถึงบ้านก็มาทำงานบ้านต่อ เครื่องล้างจานทำงานเสร็จแล้วเราก็ต้องเก็บจานพวกนี้เข้าเครื่องค่ะเพื่อนๆ เอ้ยไม่ใช่ เราจะต้องเก็บจานพวกนี้เข้าชั้นนะคะ จานที่ล้างแล้วเรียบร้อยช้อนต่างๆนะคะ เก็บเข้าชั้นค่ะ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย วันนี้เมียฝรั่งตื่นตั้งแต่6:30ไปทำงานไปส่งลูกไปรับลูก แล้วก็กลับมาถึงบ้านมาทำงานบ้าน อันนี้เที่ยงแล้วนะคะ แต่หน่อยเพิ่งได้กินอาหารเช้าค่ะ เนี่ยมีขนมเบลิเนอร์นะคะ แล้วก็ โยเกิร์ตรสธรรมชาติกับผลไม้สด แล้วก็กาแฟค่ะ แล้วก็ทำงานบ้านต่อค่ะ เพื่อนๆดูนะ ดอกว่านสี่ทิศสีแดงนายจ้างให้มาค่ะ นายจ้างชาวเยอรมันให้มา ไม่ว่าจะหนาวขนาดไหนนะคะ หิมะจะตกมากมายขนาดไหน เวลาจะติดลบมากมายเอ่ย อุณหภูมิจะติดลบมากมายขนาดไหน ดอกไม้ก็บานค่ะ ถึงแม้จะไม่มีแสงแดดนะดูสินั่นน่ะ บานสวยมากๆเลยค่ะ ไม่มีคลิปลงค่ะเพื่อนๆ คลิปสุดท้ายก็หลายวันแล้วนะคะ ก็เลยรวบรวมเมนูอาหารฝรั่งนะคะ อาหารฝรั่งในร้านอาหารต่างๆ ก็จะเป็นแนวนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นมื้อเย็นนะคะ ก็จะมีสลัดแบบบุฟเฟ่ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะไปร้านอาหารแบบไหนนะคะ อันนี้ก็คือหน่อยจะให้เห็นว่ามันเป็น ร้านอาหารของฝรั่งนะคะ ร้านนี้จะเป็นบุฟเฟ่แบบสลัดนะคะ สลัดบุฟเฟ่นั่นเองตักได้ตามใจชอบกินได้ไม่อั้นเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เมนูของ คนที่เราไปด้วยกันนะคะ เมนูของเราเป็นปลาค่ะกับมันฝรั่งแล้วก็มีซอสนะคะ ซอสถั่ว ปลาอร่อยค่ะซอสถั่วแอลมอนด์แล้วนี่ก็เป็นสตรอเบอรี่อร่อยหวานมากเลยนะคะ นี่ก็เป็นอาหารเช้าแบบฝรั่งค่ะเพื่อนๆ เป็นอาหารเช้าแบบง่ายๆของฝรั่งของคนเยอรมันค่ะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเห็นนะคะ อาหารฝรั่งส่วนมากแล้วที่เป็นมื้อเช้าก็จะคล้ายกันค่ะ แต่ภาพที่เห็นนี่คืออาหารเมนูมื้อเย็นหรือมื้อกลางวันนะคะ ถ้าเราไปตามร้านอาหารเขาก็จะมี เมนูตามฤดูกาลค่ะ อันนี้ก็เป็นปลาแซลมอนกับสลัดนะผัก เหมือนผักทอดนะคะเพื่อนๆ แล้วนี่ก็เป็นสลัดค่ะ และนี่ก็เป็นอาหารฝรั่งอีกนะคะเพื่อนๆ โอ้ก็จะเน้นที่แบบว่ามันฝรั่งนะคะ อันนี้ก็เป็นสลัดกับกุ้งค่ะ อันนี้อร่อยค่ะเพื่อนๆ อันนี้สลัดกับปลานะคะ นี่ก็สลัดเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเห็นว่าเมนูมันฝรั่งแล้วก็จะมีเนื้อหมูทอดแล้วก็มีซอสราดนะคะเพื่อนๆ อาหารฝรั่งก็แนวนี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ